สวัสดีครับ ต่อแม่ตรงนี้ นะครับ พี่น้องก็ไม่รอช้านะฮะ เมื่อ FC เพิ่น มอบเงินให้นะครับ ทางตรงนี้ผมก็ พาตรงนี้ไปสั่ง สังกะสีเลยครับพี่น้อง
ใช่
เผื่อตัวนี้บ่าย 2นะไม่แน่อาจจะขึ้นมาส่งเราช่วงค่ำๆเนาะเราก็ทำการมุงหลังคานะครับ
ได้
ตอนค่ำเลย
มุงต่อค่ำเลย
มันจะได้ไม่แดดร้อนเนาะ
นะครับ ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
ต้องไป
ต้องไปมอบ
มอบข้าวสาร
ข้าวสาร
อาหารแห้งให้ กับ
บ้านที่เราไปสำรวจนะห้าหลัง
ใช่
ครับ
ผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อสานะครับ ที่มา
เป็นสะพานบุญ
อะไรนะวะอะไร ว่าอย่างไงนะ มามอบเงินให้ผมไปซื้อสังกะสีมา ทำโรงครัวเนาะ
ทำห้อง
ทำห้องครัวเนาะ
ไม่ต้องลงห้องครัว
ห้องครัว
ไม่ต้องหัวไอเดีย
แล้วก็ ขอขอบคุณคุณยายอะไร คุณยายที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับอยู่จาก ต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศ ใช่ นี่ เห็นไหม ผมบอกว่า เราทำดีนะ เดี๋ยวผลดีก็
คนดีจะตามมาทีหลัง
ตามมาทีหลัง
ใช่
เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
ใช่
แล้วก็ เราไม่ต้องพูดใส่ร้ายใคร
ใช่
ใครจะว่ายังไง ใครจะด่าเรายังไง
ปล่อยเขาไป
เราก็ ตอบโต้บ้างเอาไม่ปล่อยเขาไป <laughs>
ปล่อยเขาเขาพูดไป
ปล่อย เหรอ ไม่รอช้าครับพี่น้องไปกันเลยนะครับ
ใช่
หลังคาเหล็ก นะ
ขอขอบคุณคุณพ่อสาอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ไปครับพี่น้อง
ที่เดินทางมา
ดู
โอ้ไกล
ไอเดีย นะครับ
เดินทางมาตั้งไกลเนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรฝากของฝากคุณพ่อสามากมายนะครับ
ใช
มีผักห่วาน มีหน่อไม้เนาะ แล้วก็ต้นผักหวานให้คุณพ่อสาปลูกนะครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพูดไป
เราเอาสีไหนตรงนี้
เอาสีเขียว
ฮะ
สีเขียว
สีเขียว
โอ้ แพงนะสังกะสี สีนี่
สังสีสีแพงเหรอ
ใช่
มาเอาสีธรรมดาสี
นี่สีธรรมดานี่แหละ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอบไปจะบ่
ดีใจสุดๆเลยครับ
เป็นไง <laughs> เป็นไงเอาสีอะไร
เอาสีขาว
สีขาวเนาะ
ใช่
เพราะว่า ถ้าเอาสี สังกะสีสีนี่มันน่าจะแพง
มันแอบก็เอาสีขาว
สีขาว
เอารอนเล็กหรือรอนใหญ่เนาะ
มันก็ร่อนใหญ่นะเนาะมุงหลังคา
อ๋อรอนใหญ่เนาะ เอา
ไม่ใช่สังกะสีแอม
ตอนนี้ก็เดินทางใกล้จะถึง สามแยกแล้วครับพี่ซี
อืม
ส่วนน้องไอเดียก็ยิ้มอยู่นะครับ ไม่พูดไม่ถาม
<laughs>
ปล่อยให้ลุงพูดคนเดียว
ต้องให้พ่อถาม
ตอนแรกผมว่าจะพามุงแล้วนะนี่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มุง
อ๋อ สังกะสีเก่าเหรอ
ว่าจะเอาสังกะสีเก่าแหละ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า
จะ
จะได้เนาะ
ได้ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกัน
<laughs>
มันจะได้โอ้ไม่คิดว่าจะได้เลย
เนาะ เราก็ไหนๆเพื่อนมอบให้เราเลยเนาะ
ใช่
เราก็ไปซื้อไปทำ
ทำให้
ให้เพื่อนเห็น
ท่านเห็นเลย
ให้ท่านเห็นเลยว่าเราไม่ได้เอาเงินส่วนที่ท่านมอบให้เรานี่ไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะ
ใช่
เพื่อนมอบให้ลุงนี่นี่
เอา
ไป
มาทำลูก
มาทำห้องครัว
ห้องครัว
ซื้อหลังคาใหม่
ใช่
แล้วก็ไปทำตามวัตถุประสงค์
ใช่
ส่วนของผมนะครับ เพื่อนมอบให้ผม 3,000 ผมก็ไปซื้อน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะทำการ ปรับนา นะครับ
ใช่
ซื้อน้ำมันมาเติมรถไถนะครับ
เผื่อ
ครับ
เอาไว้เติมน้ำมันมาใส่รถไถเผื่อวันหน้า FC มาจะไม่มีข้าว ทานเนาะข้าวกินเนาะ
ใช่ เพราะว่าผมต้องทุ่มกับนานะครับพี่น้อง
ใช่
เพราะว่าข้าวมันได้น้อยนะ FC
FC ท่านใดมาบางทีเนาะ
ใช่
FC มาแวะ มาเยี่ยมมาดู บ้านเรา อาจจะได้มีข้าวกินไม่ใช่ว่าเรียกร้องนะครับ FC เราต้องทำนาไว้ มีข้าวกินก็สบาย หาตังค์ใช้เองเนาะ ไอเดียทำไมไม่พูดแล้วลูก
ไม่รู้
กี่นาทีแล้ว
ก็ FC ก็จะถามเข้ามาอีกเลย ว่า
เดี๋ยวก็คง
ทำไม มีแต่ช่างพงกับลุงนี้ได้
ใช่
ครับ แอดในนะครับ แม่มาต่อยไลน์ไปบอกแล้วนะครับ ว่าจะมี FC มาหาอยู่ที่บ้านนะ ครับ แต่เพื่อนไม่ได้บอกหรอกว่าเพื่อนจะ
มาแบบไหนมา
นำมาแบบไหนนะครับ แล้วทีนี้นะ ไลน์ไปบอกแอดในแล้ว เนาะ แต่แอดในบอกว่า ให้เพื่อนมาหาที่บ้านเลย นะครับ แอดในบอกว่าไม่ได้ขึ้นมาเนาะ
ใช่
นะครับ แต่มันมีอยู่แล้วแหละ FC คอมเมนต์แบบนั้นก่อน ช่างเขาเนาะ
ไม่เป็นไร
เราก็บอกแล้วนะฮะ
เราบอก
บอกแล้ว
เราบอกแล้วแต่ไอ้ไหนไม่มาเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
ใช่
เพราะว่า เราก็ช่างพงเขาไลน์ไปหาแล้วใช่ปะ
ใช่ ได้ไปหาแล้ว
ก็ไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะพูดยังไงเนาะจะไลน์ไปหาแล้วนะครับพี่ซี
โอ้
เอาเหรอ
เพื่อนส่งมาวันนี้ มาส่งวันนี้ ดีเนาะถ้ามาส่งวันนี้นี่
ส่งวันนี้แหละ
น่าจะมาส่งวันนี้แหละ ถ้าคิวไม่เยอะ เราก็จะได้
เยอะ ไม่ยากหรอกทางร้านเขาจะนัดเอง
เนาะเราจะได้มุงนะ
ใช่ ถ้าเราไปเอาของไป
เพราะว่าพรุ่งนี้นี่เราต้องไปแต่เช้า
ให้ ใช่
เพื่อที่จะไปซื้อข้าวสาร
ใช่ เราต้อง วันนี้แหละเขาต้องไปส่งแน่นอน
เนาะ
เราต้องพูดเราต้องบอกให้เขาว่าไปส่งวันนี้ วันพรุ่งนี้เราไม่อยู่ใช่ปะ
ใช่
เราจะได้มุงวันนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ำถึงมุง
ใช่มันจะได้ไม่ร้อน
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ